ในส่วนของการครองตน ครองคน และครองงาน ข้าพเจ้ามีคุณธรรม จริยธรรมที่พึงประสงค์ สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี เป็นที่ยอมรับ รักใคร่ของลูกศิษย์ เพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชา อีกทั้งข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียน ชุมชน สังคม ในโอกาสและวันสำคัญต่างๆ ค่ะ งานวิชาการในชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีชั่วโมงสอนในตารางสอนตามที่กคศกำหนดคือ 15 ชั่วโมง และเข้าสอนตรงตามเวลาทุกครั้ง ข้าพเจ้ารับผิดชอบในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 3 ห้องเรียน และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอีก 3 ชั่วโมงค่ะ มีงานวิจัยในชั้นเรียนที่สำเร็จและเผยแพร่แล้ว ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการดูแลเอาใจใส่ การพัฒนางานวิจัยในชั้นเรียนอย่างต่อเนื่องในทุกปีการศึกษา ซึ่งผลจากความมุ่งมั่นตั้งใจในงานสอนของข้าพเจ้านั้น ส่งผลให้ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติด้านงานสอน รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศ รางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC AWARDS ครั้งที่ 7 ครั้งที่ 9 ครั้งที่ 10 และครั้งที่ 11 ระดับชาติค่ะ เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพและความสามารถ อีกทั้งยังสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ภายในสถานศึกษา อีกทั้งนักเรียนยังได้รับเกียรติเป็นวิทยากรน้อยเวทคณิต ร่วมกับสโมสรโรตารี่สวนหลวง ภาค 2350 เป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านเวทคณิตให้กับนักเรียนทั่วประเทศไทยค่ะ ตัวชี้วัดที่ 1 ผลที่เกิดกับผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โอเน็ต ปฏิบัติได้ 7 รายการดังต่อไปนี้ 1. ค่าเฉลี่ยปีล่าสุดสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับชาติ 2. ค่าเฉลี่ยปีล่าสุดสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับสพฐ 3. ค่าเฉลี่ยปีล่าสุดสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่ 4. ค่าเฉลี่ยร้อยละปีที่ผ่านมาสูงกว่าร้อยละ 50 ของคะแนน 5. ค่าเฉลี่ยระดับสถานศึกษาปีล่าสุดสูงกว่าค่าเฉลี่ยของปีก่อนหน้า 1 ปี 6. นักเรียนมีผลการประเมินระดับสถานศึกษาตั้งแต่ระดับ 3 ขึ้นไปไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 และ 7. ไม่มีนักเรียนที่มีผลการเรียนระดับสูง ตัวชี้วัดร่วมองค์ประกอบที่ 1 ผลที่เกิดกับผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 1 ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 1. นักเรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ครบทั้ง 8 ข้อ คิดเป็นร้อยละ 100 2. นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เป็นจุดเน้นของสถานศึกษาได้ครบทุกข้อ คิดเป็นร้อยละ 100 นักเรียนได้รับรางวัลระดับชาติจำนวน 25 รายการ นักเรียนได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2566 ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับชาติ 4 รายการ ชนะเลิศเหรียญทอง 1 รายการ และเหรียญทอง 3 รายการ รายการ AMAT ซูโดกุบุรีรัมย์ครั้งที่ 7 ระดับชาติ จำนวน 5 รายการ รายการ AMAT ซูโดกุบุรีรัมย์ครั้งที่ 8 ระดับชาติ จำนวน 3 รายการ นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศรายการ EduPloys AMAT คำคมซูโดกุชิงแชมป์ประเทศไทย ในปี 2022 ประเภท AMAT ระดับประถมศึกษา และในปี 2023 ประเภทซูโดกุระดับประถมศึกษา นักเรียนได้ 100 คะแนนเต็มวิชาคณิตศาสตร์การทดสอบโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 3 คน นักเรียนทุกคนมีผลงานชิ้นงานภาระงานผลการปฏิบัติงาน ครบถ้วนตามที่ครูกำหนด ผลงานชิ้นงานภาระงานผลการปฏิบัติงานของนักเรียนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชู และมีผู้นำไปประยุกต์ใช้ เป็นแนวคิดในการพัฒนาผลงานของนักเรียนครูนอกสถานศึกษา ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ จนได้รับการยอมรับการยกย่องเชิดชู จากหน่วยงานองค์กรรัฐและเอกชน ทั้งระดับเขต ระดับจังหวัด และระดับภาค ตัวชี้วัดร่วมองค์ประกอบที่ 2 ผลการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งเข้ารับการพัฒนาและการได้รับเชิญเป็นวิทยากร ตัวชี้วัดร่วมองค์ประกอบที่ 3 การดำเนินงานผลงานปฏิบัติที่เป็นเลิศ นำองค์ความรู้ที่ได้รับจากการพัฒนาและหรือการพัฒนาตนเองไปใช้ให้เกิดประโยชน์ นำความรู้ที่ได้รับมาออกแบบบูรณาการกับรายวิชาอื่นๆได้ นำไปใช้เป็นต้นแบบเผยแพร่ขยายผล เชื่อมโยงนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน นำไปใช้ในการแก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียนโดยใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน พัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอนโดยใช้กระบวนการ PLC แก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียนโดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน แก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียนร่วมกับผู้ปกครองและภาคีเครือข่าย อีกทั้งยังส่งเสริมผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษให้ได้รับการพัฒนาที่สูงขึ้น ส่งเสริมผู้เรียนให้เข้าศึกษาต่อที่มีความถนัดและความสามารถพิเศษ หน้าที่ของครูนั้นเป็นหน้าที่ที่มีความสำคัญยิ่ง เพราะเป็นการปลูกฝังความรู้ความคิดและจิตใจให้แก่เยาวชน เพื่อที่จะได้เติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่ดี และมีประสิทธิภาพของประเทศชาติในกาลข้างหน้า ผู้เป็นครูจึงจัดได้ว่าเป็นผู้มีบทบาทอย่างสำคัญในการสร้างสรรค์บันดาลอนาคตของชาติบ้านเมือง